สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไป เก็บของใส่กระเป๋า จะไปไหน ออกเลาะตัว ออกเลาะตัวแมนบอพี่น้องจ๋าจะออกเลาะแล้วนะคะ ไปหาเลาะเล่นตัว ไปแบบนี้เด้ จะไปแบบเซอร์ๆนี้เลยนะเอ้ยหาหมวกมาใส่ ใส่เกงขาสั้นใส่เสื้อกั๊กนี่ละไปอ่ะ โอ้ เอาแต่แม่มสิฮ้อนบ่ฮ้อนเนี่ย หัวก็จะแม่นหัวมันใหญ่ บาดเขาทายอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวแต่งลงก่อน ว่าหันไปไง ว่าหันไปไงแล้วอัน คุยกับยายบุญพี่น้องพากันคุยกันว่า เธอจะเอายังไงกับชีวิตเธอจะเอายังไงกับการมาเที่ยวเธอจะอยู่อีกนานไหมพะนะ ถามยายบุญไหม เธอจะอยู่อีกนานไหมพระจันถามยายบุญ ยายบุญก็เลยว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะอยู่อีกนานไหม <laughs> เอ้ย แล้วเธอไม่กลับไปทำฟาร์มของเธอเหรอพระจัน ฟาร์มจังไหนมันบ่ทันหอดยามลงนาสนอก คุยกับพ่อใหญ่เนาะเราก็อยากรู้ว่าเฮาสิเป็นไปจังใดมาจังใด ก็เลยสออันนั้นสออันนี้ไปแล้วพี่น้องสอว่า สอยายบุญ พ่อใหญ่ใดล่ะพ่อใหญ่ที่นี่ละพ่อใหญ่ที่เฮาแพนนำกันนี่ล่ะ ถามเดียวนู่นนี่นั่นนี่ถามกันเดียวก็ไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อ ณตอนนี้ตั้งแต่ที่ยายบุญมาพูดว่า มีการน้อยการงอนแล้ว หลังจากนั้นที่ว่าปรับความเข้าใจแล้วก็ ดูตารางเวลาเรียบร้อยแล้วนั่นแล้วก็โอเคได้พี่น้องแล้วก็เฮ็ดตามที่เราเว้าได้ทุกอย่างเลย คือตอนนี้แกใส่ใจมาก แกใส่ใจ เวลายายบุญ ทักมายายบุญบ่ตอบนี่ เวลาเราทักมาบางเทื่อยายบุญนอนหลับเนาะบางเทื่อก็มึนหูมึนตาก็เบิ่งเพราะเฮาเบิ่งแล้วมันก็เหมือนกับว่าอ่านแต่ไม่ตอบจังซี่นะ คุณอ่านแต่คุณไม่ตอบฉันจังซี่นะ อันนี้ก็เลย พอเฮาบ่ตอบ เราโทรเลยเด้บัดนี้พี่น้องเราเป็นอันว่าเราโทรเลยเด้ โอ้ยหัวมันใหญ่แม่ยายบุญจะไปหาหยังเนาะมาใส่เนาะ ต้องหาเสือกมาห้อยเด้พี่น้อง เดี๋ยวยายบุญสต็อปไว้ก่อน บ่ได้ว่าทุกคน เราจะไปหา เสือกมาร้อยตัวเนี้ย ร้อยมัดนี่แหม หมวกหยังหัวใหญ่กว่าคนเว้ย ใช่ไหมเอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ มันก็น้อยโพดเนาะ แล้วอันพ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่ใหม่เนี่ย เราให้ความสนใจแล้วเพราะว่า ยายบุญ เครียดให้เรา <laughs> เครียดให้เราบัดนี้เราก็เลยว่าโอเค ฉันจะปรับ เวลาฉันจะหาเวลา อันโทรหาคุณคุยกับคุณให้หลายกว่านี้อหย่างสินะพี่น้อง ก็เหมือนแบบว่า คือแบบว่าเฮาอ่ะเนาะช่วงนั้นเฮากำลังแบบ จิตใจเรากำลังว้าเหว่ใช่ไหมทุกคน จิตใจเฮากำลังย่ำแย่อยู่เฮาก็อยากมีคนคุยอยากมีคน เข้าใจปลอบใจอย่างจังสีนะ บัดนี้เราผัดยากยากนำงานยากนำเลี้ยงอ้ายเลี้ยงหยังเล่าจังสีนะ เฮาก็เข้าใจอยู่แต่ว่า คือคนมันน้อยใจอ่ะเนาะคนมันน้อยใจอ่ะแหละ ก็เฮาก็เลย เครียดให้เราจังซี่นะ <laughs> ยายบุญก็ผิดเองเหรอวะพูดถึงว่าเราก็ผิดเองเนี่ยเราเป็นคนที่ว่าใจร้อนเกินไปไหม น้อยเองอีหยังเองสินะ เราก็เลยจากนั้นมาเนาะ ยายบุญก็บ่โทรหาเรายายบุญก็บ่เว้าบ่หยัง เราก็เลย ปรับเวลาบัดนี้ เราก็เลยปรับเวลาเราให้ เฮา โอเคฉันจะ หาเวลาให้มากกว่านี้แล้วว่า เราก็เลย เฮ็ดตามที่เราเอาได้บัดนี้พอเราส่งข้อความโน่นนี่นั่นมาหาเฮา พอเฮาบ่ตอบบ่ได้เด้บัดนี้ พอเฮาบ่ตอบเรา จะปิ้งปังของเราเองเลยแม่ทุกคน เราจะปิ้งปังเราจะโทรของเราเองเลยบัดนี้บ่ต้องได้ง้อยากโอ้ย ก็เลยกลายเป็นว่ายายบุญจะต้อง คอยรับโทรศัพท์เราบัดนี้ ถ้าบ่รับบัดนี้เราก็เครียดแล้วว่าอยู่ทำอะไรอยู่ทำไมไม่รับสายฉันจังสันจังสี่เด้บัดนี้เอ้ยกลายเป็นกลับกันซะแล้ว กลายเป็นว่าเขาอันนั่นเจ้าของซะแล้วบาดนี้ นี่เจ๊บุญก็ เราก็เลยถามว่า สิกลับบ้านตอนใด อยู่สิอยู่อีกโดนบ่เด้บาดนี้เริ่มสอเริ่มถามแล้วเด้เพราะมัน ครึ่งเดือนเข้าไปแล้วแม่นบ่ล่ะยายบุญมาแต่วันที่10เนาะ อยู่สิอยู่อีกโดนบ่ที่แรกนั่นคุยกันว่าสิอยู่จักอาทิตย์2อาทิตย์จังซี่นะ ก็เรานั่นละเป็นคนออกหัวคิดไอเดียให้ยายบลมาเที่ยวอ่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ให้เงินเด้อ เราบ่ได้ให้เงินแต่ว่าเราเป็นคนออกหัวคิด ว่าให้เฮามาเที่ยวฉันว่าอยู่ไปเที่ยวก่อนดีบ่ ช่วงนี้อยู่กำลังแบบ ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวกำลังเสียใจหยังสินะ อยู่ต้องไปหาผ่อนคลายไปหาพักผ่อนก่อนอิหยังสิ เป็นความคิดที่ดียายบุญก็คิดอยู่แล้วยายบุญก็ว่าสิมาอยู่แล้ว นี่ก็เลยมาเด้ นี่พอมาแล้วมันก็ ติดลมสิตัวพี่น้องว่าเฮ้ยยายบุญก็ติดลมเสร็จแล้วบาดนี้ก็อยากกลับแล้วบาด ได้ไหม ได้อยู่นะ ก็ยังดีกว่าเฮาบ่มัดเด้มัน ไอ้นั่นไหมพี่น้อง มันหลมไหม ตั้ง250นี่แพง ซื้อหนาหาดมันเลยแพง เอาผู้ใดต้องติงต้องมาแล้วนะป่านนี้ ก็มีหลายเม่นก็มีหลายคนก็มีโอ้ยก็เรียกว่าเม่นเนาะพี่น้องเนาะ เม่นไปต่างๆนานาสารพัดแต่สิว่าให้เฮาดอกคนก็ได้จักว่าอีหยังดอก จักสิอีหยังมากมาย ว่าก็ย่าแม่มันเถอะ บ่ได้ไปง้อยหัวแม่มันอยู่ดอก <laughs> แม่บนว่า จักหมู่เจ้าสิยากอีหยังนำข่อยแท้จักหมู่เจ้าสิยากเจ้าสิบงการชีวิตอีหยังข่อยกระดอกกระเดียแท้ นี่มันก็อยู่แบบ ชิวๆสบายๆเจ้าของจังซี่ก่อนบ่ได้ตีจังซี่นะ มันโอเคบ่เนี่ย เราก็มัดตรงนี้เข้าก็ได้ตัวเนาะ จริงๆนะมันน่าจะมีตรงรูดตรงนี้เด้พี่น้อง มีตรงรูดตรงนี้ ใส่หมวกจังน้อยแล้วโอ้ยออกฮ้อนหน้าว่าเป็นหยังเด้ออกฮ้อนหน้าออกฮ้อนตา อีหยังเนี่ย คนที่รู้จักอีหยังน้อมาลีวางได้เนี่ย ชีวิตชิวๆพี่น้องอีหยังมากมาย บัดนี้อันมื้อนี้อันว่างหันมีเมนนึงได้บัดนี้ ฟังแล้วสงสาร ฟังแล้วน่าสงสารครอบครัวฟังแล้วน่าสงสารจังปะนะ ยายบุญก็เลยว่าสงสารไผ สงสารผู้ใด ว่าเข้าใจ มีแบบเม่นแบบกำกวม เขาเรียกกำกวมเนาะกำกวมไม่ชัดเจนน่ะหลายอยู่เด้พี่น้อง มีเม่นแบบกำกวมหลายอยู่ ก็บ่รู้กันว่ามันต้องการอีหยัง ต้องการจะแซะต้องการจะด่าแต่ไม่ชัดเจนอีหยังประมาณนั้น อยากให้คนพวกนี้หันไปดูตัวเองก่อนว่า ตัวเองอ่ะ ชีวิตตัวเองอ่ะดีขนาดไหน ทำได้ดี กว่าคนอื่นไหม ใช่ไหมจังค่อยมาเว้า โอ้ยจะอีหยังดอก <laughs> ไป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  เดินก่อน หาคลิปหาทำไปเรื่อยๆพูดละสิไปทั้งสายน้ำเย็นนาในพูดละพี่น้องมื้อนี้บ่ลงทะเลดอก มื้อลุ้นจังสิไปทะเลมื้อลุ้นสิไปแถวหาดกะหลิม จะไปโขดหินหาดกะหลิมวะ โขดหินหาดกะหลิมโอเคเด้ มันเป็นธรรมชาติดีมันสวยตรงนั้นแล้วมันไม่มีใครไปแบบวุ่นวายอะไรมากมายเหมือนชายหาดตรงแถวหน้าป่าตองแถวพวกนี้ เมืองแน่มันบักมันไอ้มันล่มแห้งโพด มันบักมันหลวมโพดพี่น้อง นั่นล่ะเอ้ยเนาะจักสิว่าจังใดชีวิตของคนเฮาแต่ละคนมันก็บ่ได้คือกัน ก็อย่าว่ากันเถอะพี่น้องเอาเป็นว่า ดูแลตัวเองให้ดีมีความสุข ก่อนที่จะว่าคนอื่นดีไหมจังสั่นล่ะเนาะยังบ่ได้ว่าผู้ใดดอกบ่ได้ไปว่าผู้ใดก่อนเลยนะคะกับชีวิตของตัวเองก็แบบนี้แหละก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละถึงเวลาก็กลับไปเฮ็ดงานถึงเวลาก็ มันคงจะเป็นไปเองดอกพี่น้องเขาขีดเส้นไว้ยังไงแล้วก็ไปตามนั้นแหละมัน จักสิว่าจังได เอาตามนั้นล่ะมื้อนี้สิออกไปก่อนเลาะๆเละๆก่อนไปหาเซอร์เวย์